พามาสำรวจป่าหลังฝนตกเมื่อคืนจ้ะ นี่ ดอกแรกแหกมานเฮา เห็ดเขาไข่เขียวจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามจ้ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่เขียวจ้ะ นี่อีก เอ้ยบานนะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดถ่านจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะหลังดำเบิดละ ขาวดินดอกหนึ่ง เปื้อนแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เห็ดไข่โพน ตูมหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ อันนี้ อันนี้เฒ่า เห็ดกอแดงดอกหนึ่งจ้ะ นี่ อันนี้กอใหญ่ กอแดงใหญ่จ้ะ กอแดงอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ขาวดิน เปื่อยจ้ะ เห็ดแดงดอกหนึ่งจ้ะ ย่างโดนๆจั่งพ้อดอกหนึ่ง ดอกนี้เหลือแมง แข็งดีอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดง อันนี้เห็ดเขาไข่โพน ตูมหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ปวกแทะขาไปครึ่งหนึ่งตัดออกเอาจ้ะ นี่ตูมหนึ่ง ขายาวๆ นี่ดอกนี้บานแล้วจ้ะ ดอกยังแข็งงามอยู่จ้ะ ดอกนี้ เปื่อยจ้ะ เจ้าของเพิ่นจองล่ะ นี่ ดอกนี้ เอาได้ยังเครื่องเดียวจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบัดนี้ นี่ เห็ดปวกไฟ นี่จ้ะ พูน จ้ะบัดนี้ ขาบ่ยาวเอาเสียม ขุดไว้และจ้ะนี่ ขาเปื่อยฝนตกใส่เมื่อคืน อันนี้ เอาบ่ได้จ้ะ นี่ นี่ นี่ขาบ่ยาวจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ดึงบ่ขึ้น นี่ นี่อีก นี่อีกจ้ะหมู่หนึ่ง นี่ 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 ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่จ้ะผลงานเฮาตอนนี้ มาละจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ นี่ สองดอก นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง งามๆ นี่ เห็ดไข่โพนตุ่มหนึ่งจ้ะ นี่เห็ดขาวดิน นี่ นี่อีกจ้ะ ดอกนี้เปื่อย ย่างเลาะหาจนเมื่อยละจ้ะ ได้เวลากลับบ้านละจ้ะบัดนี้ นี่ มาสรุปผลงานเฮามื้อนี้ ผลงานเฮามื้อนี้ก็จะเป็น เห็ดกอแดง แล้วก็เห็ดเกาไข่เหลือง นี่ แล้วก็ มาหมานเป็นสุดท้ายคือเห็ดปวกไฟจ้ะ นี่ มื้อนี้มาแบบ บ่ได้ตั้งความหวังจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันเริ่มวาย ผู้ใดมาเพิ่นก็บ่ได้ก็ ลองมาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะ ก็ถือว่ามาสุดยอดอยู่จ้า